โอเคค่ะ ต่อคลิปสองนะคะ เดี๋ยวจะอุ้มน้องให้ดูทีละตัวนะคะ ลูกค้าเนาะ วันนี้ลูกแม่เออปุยฝ้ายนะคะ เขาได้อายุ ยี่สิบหกวันแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหัดกินอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเขากินอาหารแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกเป็นตัวผู้นะคะ ลูกค้าเนาะ ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองตัวเมียนะคะ ตัวที่สามนะคะ ตัวผู้ค่ะ <laughs> กลัว เอ่อ อันนี้ตัวผู้ค่ะ นี่ยังไม่ได้แยกแม่นะคะ ยังกินนมแม่อยู่นะคะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวเมียนะคะ ตัวที่ห้านะคะ ตัวเมียค่ะ โอเคเนอะก็อ้วนๆตัวไล่ๆกันนะคะ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ แข็งแรงกันดีทุกตัวเนอะขนแน่นเลยนะคะ โอเคเนอะอีกชุดนะคะ อันนี้เป็นแม่จริงๆนะคะ ยังไม่ลืมตานะคะ วันนี้ได้สิบสามวันเนอะโอเคนะคะ อ่าอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ ตัวไล่ๆกันเหมือนกันเนาะ อันนี้ตัวเมียค่ะ ตัวนี้ตัวตัวเมียค่ะ ตัวนี้ตัวผู้ค่ะ ตัวนี้ตัวเมียค่ะ ตัวนี้ตัวเอ่อตัวเมียค่ะ อ่า ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่หกนะคะ ตัวผู้ค่ะ โอเค ก็อ้วนๆกันดีทั้งหกตัวนะคะ ตัวไล่ๆกันนะคะ ไม่มีเล็กไม่มีใหญ่เนาะ ก็แต่ไซส์พอๆกันนะคะ ลูกค้าเนาะ ยังไม่ลืมตาน่าจะอีกสักเออสองสามวันก็น่าจะลืมตาแล้วสำหรับลูกแม่จริงๆนะคะ ส่วนชุดนี้เดี๋ยวกินอาหารแล้วอัปเดตคลิปให้ดูอีกทีนึงเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวยังไงจะทักไปหาทางไลน์ทุกท่านนะคะ ที่จองคิวไว้เนาะ ตอนนี้หมดแล้วนะคะสำหรับสองชุดนี้นะคะ เออจะมีเหลือ ที่จะย้ายบ้านได้อีกสองตัวตัวผู้นะคะอันนั้นจะพร้อมย้ายบ้านยังไงก็สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ